สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้มาพบกับช่องแม่ผึ้งกับน้องคูก้าอีกแล้วนะคะค่ะ วันนี้จะพาทำ ผัดเห็ดออริจิน้ำมันหอยพริกแห้งค่ะ ค่ะก็จะมีเห็ดออริจิต้นหอมพริกแห้งกระเทียม น้ำมันหอยน้ำตาลงาขาวคั่วผงปรุงรสซอสปรุงรสแป้งมันละลายน้ำน้ำเปล่าลงมือทำเลยค่ะ จากนั้นหั่นเห็ดไว้ค่ะ หั่นพอดีคำ จากนั้นก็จะเป็นต้นหอม ท่อนไม่ต้องยาวมาก จากนั้นก็จะเป็นกระเทียมสับหยาบ พริกจินดาแห้ง ก่อนนำมาหั่นล้างก่อนนะ หั่นเป็นท่อนสั้นๆค่ะ ใส่พริกก็จะได้รสชาติอีกแบบหนึ่งนะคะ เอาขั้นตอนต่อไปค่ะ จากนั้นผัดพริกกระเทียมค่ะ ผัดให้มีกลิ่นหอม จากนั้นใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำลงไปสักเล็กน้อยค่ะ ปรุงเครื่องค่ะ ซอสหอยนางรม หรือน้ำมันหอยนะคะ ผงปรุงรส ซอสปรุงรส น้ำตาล ใส่แป้งมันลงไปสักเล็กน้อยค่ะ แป้งมันละลายน้ำนะ ใส่งาขาว ต้นหอม เรียบร้อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ เห็ดออริจิผัดน้ำมันหอยพริก แห้งเรียบร้อยค่ะ จัดเสิร์ฟค่ะ เห็ดออริจิผัดน้ำมันหอยพริกแห้ง อร่อยมาก เรียบร้อยค่ะ ค่ะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องแม่ผึ้งกับน้องคูก้าด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ